น้ำนิ่งกำลังขึ้นมันลงเต็มที่6 โมงเช้านะ ขณะนี้เวลา 7:35 นาทีโอ้ย จมทรายเลยดู นี่ คราวที่แล้วเรามาได้หมอ เอ้ยปลานิลคล้ายๆปลานิลทะเล ในจุดบริเวณนี้แหละ วันนี้เราเลยมาซ้ำหมายเดิมกันนะจ๊ะ จะแวบจะแวบ โอ้ ท่านผู้ชมครับท่าเรืออาที่เราเคยเห็น แล้วก็กองหินที่เราเคยมานั่ง พวกเอารถมาขุดออกไปหมดแล้วครับ กองหินตรงนี้มันเคยมีนะ มันเอารถออกไปหมดแล้ว อ๋อนี่ แหล่งอาศัยของปลาเก๋านะฮะ ปลาเก๋าจะอาศัยอยู่ใต้ตอม่อนะ ที่เคยเห็นที่ปลาวิ่งวิ่ง นี่ หมดแล้ว ไม่เหลือแล้ว เดี๋ยวตกนี้สักหน่อยอะเดี๋ยวจะไป PMY แล้วทั้งนั้น ไม่ไหวไม่ไหว ไม่มีพื้นที่ให้ตกแล้วครับ